สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นหลังเลิกงานนะครับ ทุกคน อากาศวันนี้ครับแจ่มใส สดชื่นนะครับ นี่ครับ ไหลฝนนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ก็มาเดินเลาะทุ่งนา ดูนาข้าวนะครับ ลงคลิป บรรยากาศตอนเย็นให้เพื่อนๆทุกคนรับชมนะครับ ในนาข้าวนะครับ นาข้าวอีสานบ้านเรานะครับ ทุกคนอีสานบ้านเฮาเป็นแบบนี้นะครับ ปัจจุบัน ปัจจุบันในนาข้าวก็มีแต่น้ำนะครับ นี่ครับ ข้าวก็ใกล้ เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ทุกคนนี่ครับ ติดหนอง หนอง ธรรมชาติ มีปูมีปลาอาหารการกิน อีสานบ้านเฮานะครับ เยอะมากเลยนะครับ ทุกคน นี่ครับ ส่วนผมนะครับ ผม ทำมาหากินหาอยู่หากินตามบ้านนะครับ บ้านเกิดเจ้าของนะครับ มันเกิดตัวเองครับทำงานก็อยู่ที่ บ้านเกิดตัวเองครับทุกคนนะครับเลยมีโอกาส มา ลงคลิป ให้เพื่อนๆทุกคนรับชม ในบรรยากาศ ท้องทุ่งนานะครับ ทุกคนนี่ครับ ท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนาอีสานบ้านเฮาบ่อึดแนวอยู่แนวกินครับ โดยเฉพาะผัก ผักอะไรนี่ครับ ผักกระจองนะครับบ้านผมเรียกผักกระจอง หรือผักพายใหญ่นะครับ นี่ครับ หลายงามอุดมสมบูรณ์นี่ครับ ไม่อึดแนวอยู่ในกินนะครับ ไปลวกเอาไปจิ้มกิน กับ เมนูหลายๆเมนูครับ เมนูน้ำพริกนะครับ ทุกคน นี่ครับผักกระจองธรรมชาติ นี่ครับ เอาใบอ่อนๆมันแบบนี้นะครับ ไปกินนะครับ นี่ครับ ก่อนจะกินก็ล้างทำความสะอาด ก่อน เราจะรับประทานนะครับ ทุกคนนี่ครับ ล้างทำความสะอาดดีๆนะครับ ทุกคน นี่ครับ อาหารการอยู่การกิน อีสานบ้านเรานะครับ บ่อื่นนะครับ อาจแตกต่างในเมืองนะครับ แถว ชนบทนะครับน้ำหมู่บ้าน บ้าน เฮานะครับ ก็ ไม่ค่อยมี หนุ่มสาวอยากอยู่นะครับ ส่วนมากเขาก็จะเลือกไป ทำงานในเมืองนะครับ แถบๆที่เจริญนะครับ แถวบ่เจริญตามชนบท อาจจะไม่มีนะครับ มีน้อยมากเลยนะครับ ทุกคนที่เขาจะมา ทำงานนะครับ ผักครับเก็บผัก นะครับ แล้วก็ ผักพื้นบ้านนะครับ อีสานบ้านเราแบบนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงเย็นก็มาเดินเลาะ ทุ่งนาดูนาข้าวครับ ถ้าแดดออกมานะครับอีกประมาณ สองสามวันนะครับผมคิดว่า จะได้เก็บเกี่ยวข้าวมีแดดตาก ข้าวแล้วนะครับทุกคนหลายๆคนนะครับอยากเกี่ยวข้าว ก็อยากกินข้าวใหม่แล้วนะครับทุกคนนะครับ แต่ติดที่ว่า ไม่มีแดดนะครับ ไม่มีแดดออกมา ก็เลย ไม่ได้ เกี่ยวข้าวนะครับทุกคนนี่ครับ ส่วนผมนะครับ โชคกมลนะครับ ข้าวผมข้าวกขสิบห้านะครับข้าวเจ้านะครับทุกคนที่ผมลงคลิปนะครับตอนเช้าตอนเย็นนะครับ เขียวงามนะครับ เข้าไปรับชมได้นะครับทุกคน นาข้าวของผมนะครับ ส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับในคลิปนี้ ก็คือข้าวกขเตี้ยข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวจะเป็นแบบนี้ อีสานบ้านเรานะครับ ส่วนมากนิยมกินข้าวเหนียว ข้าวเจ้าไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบกินข้าวเหนียวบางคนชอบกิน ข้าวเจ้านะครับไม่เหมือนกัน ตรงนี้งามนะครับสูงล่มนะครับ คำว่าสูงงามนะครับมันก็ล่มเหมือนกันถึงมันล่มครับ ต้นข้าวก็แก่เต็มที่แล้วนะครับ ครับ ไม่เป็นไรนะครับล้ม เมล็ดข้าวก็สมบูรณ์อยู่ดีนะครับ นี่ครับ นี่เป็นนาข้าวของผมนะครับทุกคน นี่นาข้าว งาม ข้าวเหนียว นะครับมันเป็นข้าวเหนียวเหมือนกันครับอาจจะเป็นข้าวสีเดือนนะครับ ข้าวที่ ทุกคนเห็นเมื่อกี้นี้เป็นข้าวสามเดือนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน คลิปนาข้าวนะครับตอนเย็นนะครับ